บทที่ สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวังเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สวัตถิยังวิหารติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาระเม ตันตระโข ภควา ภิกขุอมันเตสิ ภิกขโวติ ภันเต ภัททันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ เมตตายะ ภิกขเวเจโตวิมุตตยา อเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตตายะ สุสามรัตถายะ เอกาทสานิสังสาปฏิกังขากตะเม เอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปะกัง สุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันติ นาสะอัคคิวาวิสังวา สัทธังวากมติตุวตัง จิตตังสมาธิ ยาติ มุ ขวันโนวิปัสสีทติ อสัมมุลโหการังอกโรติ อนุติรังอปติวัชชันโต พรัมมโลกูปโคโหติ เมตตายะ ภิกขเวเจโตวิมุตตยา อเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมรัตถายะ อิเม เอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขา อิติอัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการิหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการิหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหาการิหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สันตหาการิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหาการิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิปัญจหาการิหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวราพยาปัจจานิคาสุขีตนังปริรันตุ สัพเพปานาเวราพยาปัจจานิคาสุขีตนังปริรันตุ สัพเพภูตา อเวราพยาปัจจานิคาสุขีตนังปริรันตุ สัพเพปุคลาเวราพยาปัจจานิคาสุขีตนังปริรันตุ สัพเพอัตถภาวะปริยปันนา อเวราพยาปัจจานิคาสุขีตนังปริรันตุติอิเมหิปัญจหาการิหิโออโนทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติ กตะเมหิสัตตหาการิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติ สัพพาอิทิโยเวราพยาปัจจานิคาสุขีตนังปริรันตุ สัพเพปุริสาเวราพยาปัจจานิคาสุขีตนังปริรันตุ สัพเพอริยาเวราพยาปัจจานิคาสุขีตนังปริรันตุ สัพเพอนาริยาเวราพยาปัจจานิคาสุขีตนังปริรันตุ สัพเพเทวาเวราพยาปัจจานิคาสุขีตนังปริรันตุ สัพเพมนุสสาเวราพยาปัจจานิคาสุขีตนังปริรันตุ สัพเพวินิปติกาเวราพยาปัจจานิคาสุขีตนังปริหารันตุติ อิเมหิสันตหาการิหิอันโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติกตะเมหิทัสหาการิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุตติสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายะ ทิสายะสตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะสตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปุรัตถิมายะนุทิสายะสตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพ ปัจฉิมายานุทิสายะสตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะสตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะสตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะสตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะ ปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะ ปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุตรายะนุทิสายะปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายะปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพหิทิมายะทิสายะปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะ ภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายะภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะ ภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะบุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะบุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะบุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายะ ทิสายะบุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายะบุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะ บุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะบุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะบุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุ สัพเพเหทิมายาทิสายะบุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะบุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปุรติมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพตุรายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพตุรายานุทิสายะอัตตภาวะปริยปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะอัตตภาวะปริยปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทิมายาทิสายะอัตตภาวะปริยปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพตุรายาทิสายะอัตตภาวะปริยปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพพปุรติมายาทิสายะอัต อิทธิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพพปัจฉิมายาทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพพอุตรายาทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพพทักขินายาทิสายะ อิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพพปุรติมายานุทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพพปัจฉิมายานุทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพพอุตรายานุทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพพทักขินายานุทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพพเหทิมายาทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพพอุปริมายาทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปุรติมายาทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุตรายะ ทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายาทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะ ปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพเหทิมายาทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปริมายาทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปุรติมายาทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุตรายาทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายะ อนุทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพทิมายาทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพอุปริมายาทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพปุราธิมายาทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพปัจฉิมายาทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพอุตรายาทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพทักขินายาทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพอุปุรัตถิมายานุทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพปัจฉิมายานุทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพอุตรายะ อนุทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพทักขินายานุทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพเหทิมายาทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพอุปริมายาทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพปุรัติมายาทิสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพปัจฉิมายาทิสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพอุตรายาทิสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพทักขินายาทิสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพปุรัติมายานุทิสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพปัจฉิมายานุทิสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพตุรายานุทิสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพ ทักขินายานุทิสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพทิมายาทิสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพปริมายาทิสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพปุรติมายาทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพปัจฉิมายาทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพอุตรายะ ทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพทักขินายาทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพปุรติมายานุทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพปัจฉิมายะ อนุทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพอุตรายานุทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพเหทิมายาทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพอุปริมายาทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพปุรัตถิมายาทิสายะวินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพปัจฉิมายาทิสายะวินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพอุตรายาทิสายะวินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสเพทักขินายะ ทิสายะวินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสเพปุรติมายานุทิสายะวินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสเพปัจฉิมายานุทิสายะวินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสเพอุตรายะ อนุทิสายะวินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสเพทักขินายานุทิสายะวินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสเพเหทิมายาทิสายะวินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสเพปริมายาทิสายะ วินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุติอิมีหิเทสหาการีหิทิสาพรณาเมตตาเจโตมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวัชเชตวาอปิระนายะอุปคานังวัชเชตวาอนุปาทา เตนะสัตตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะอ ปริยาทานังวัชเชตวาอปิริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเห สายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกิโนสุขิตตาโหตุมาทุขิตตาติอิเมหิอัฏฐหาการเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยะตีติเจโตสัพพะพยาปา ทะปริยุทธา เนหิมุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตมุตติจาติเมตตาเจโตมุตติเมตตาพรหมวิหาภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุโยชนคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิหิสัพพตังมุญญสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธา อายะ สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภริตาโหตุคันชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเจชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ